สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็นำตัวปืนนะครับ Taurus 992 นะครับของช่างโตเนี่ยมายิงทดสอบนะครับลำกล้องยาว 6 นิ้วนะทั้งตัวเนี่ยทำจากสแตนเลสนะครับเรียกว่าสวยงามมากๆนะเดี๋ยวลองยิงนะครับ2ชุดชุดแรกก็จะเป็นตัวผมจะยิงด้วย.22 LR ก่อนนะครับตรงนี้นะใช้ LR ยิงนะครับที่เป้าทางด้านซ้ายมือจากนั้นจึงค่อยเปลี่ยนนะครับเป็นโม่ของ.22 แมกนัม ตัวนี้นะครับ ยิงเป้าทางด้านขวามือลองดูกลุ่มกระสุนนะครับระยะประมาณสัก 7-8 เมตรโดยประมาณนะโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างชุดแรกนะครับยิงกับลูก LR ก่อนจำนวน5นัดนะครับระยะก็ประมาณสัก 7-8 เมตร โอเค ถือว่าเป็นการยิงครั้งแรกนะครับของตัวนี้นะ มา จบไปนะครับกับตัว LR อยากเห็นกลุ่มกระสุนนะครับดูว่าศูนย์เนี่ยมันจะตรงไหมนะครับขออนุญาตนะครับเดินไปดูที่ตรงเป้าก่อนละกันนะครับกับปืนกระบอกนี้นะ โอเคนะครับนี่คือชุดที่1นะครับ นะ อยู่ซ้อนกันเลยนะครับบริเวณนี้นะอันนี้กระโดดไปนะครับน่าจะเป็นที่เรื่องของการกระตุกไกนะแต่ว่าทั้ง4นะ4นัดนะครับเนี่ยมาซ้อนกันอยู่ นะอยู่ที่ วง10นะครับทั้งหมดเลยนะถือว่าใช้ได้นะครับมีแค่นัดเดียวที่กระโดดมาทีนี้จะลองนะครับกับเป้านี้เป็นตัว22แมกนัมบ้างนะโอเค5นัด.22แมกนัมเป้าขวามือนะครับมา พร้อมนะครับ ไปนัดที่1โอเคนะครับการคัดปลอกเนี่ย22แมกนัมจะคัดได้ง่ายกว่านะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่เป้ากัน นะ โอเคครับ ถือว่าเป็นการยิงครั้งแรกนะครับ อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 นะ กลุ่มเนี่ยยังไม่แคบพอนะครับ เนื่องจากว่าผู้ยิงเองนะที่ยังอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ กับเรื่องของน้ำหนักของไกปืนต่อไปนะครับ เป็นการยิงตัว.22 แมกนัมนะครับ ตัวนี้เลย ใช้เป็นตัวโม่ของแมกนัมนะครับ ยิงที่ระยะเดียวกันประมาณสัก 7-8 เมตร กับตัวจุดสีเขียวๆนะครับเล็กๆ โอเค พร้อมครับ ยิงแบบซิงเกิลนะ โอเคครับ ยิงครบ 5 นัดนะ รู้สึกทันทีนะครับ เรื่องของแรง recoil ที่มากกว่า LR เนี่ยพอสมควรนะครับ แรงอัดอากาศที่เยอะกว่านะ ทีนี้เราไปดูนะครับกับตัวเป้านะครับว่าจะได้ประมาณไหน โอเคปืนปลอดภัยนะครับมา เรียกว่าเป็นการยิงทดสอบครั้งแรกเลย1 2 3 4 5 นะครับ อยู่แค่เนี่ยประมาณนี้ฮะ อยู่วงนี้เลยนะ เรียกว่าเล็กๆนะครับ สุดยอดนะมากๆนะครับ ตัวแมกนัมนี้เดี๋ยวจะลองดูเรื่องของความโฟนะครับของการหมุนของตัวโม่นะ โดยที่จะเริ่มจากตัว LR นะครับ ตรงนี้ก่อนนะ ชอบตรงนะครับกระบอกเนี่ยชอบตรงที่ว่ามันเปลี่ยนได้อย่างไม่ยากนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะยิงนะครับ ใส่ไป 9 นัดเลยทั้งหมด 9 นัดนะครับ เราดูใกล้ๆได้นะครับ 5 6 7 8 9 โอเคครับ พร้อมนะ ยิงด้วยระบบ double เลยนะครับ ไป โอเค ทีนี้จะสลับตัวโม่นะครับ
เรียบร้อยนะครับ
จาก LR ก็จะเป็นตัว Magnum นะ กดนะครับ ดึงออก เปลี่ยนนะครับ เป็นตัว Magnum ใส่เข้าไป ปึ๊บ สะดวกสบายนะครับ รวดเร็วทันใจ โอเค ทีนี้บรรจุนะครับ Magnum ใส่ไปเลย 9 นัด นะ ดูว่าตัวโม่เนี่ยจะโฟดีขนาดไหน ทั้งหมด9นัดนะครับ พร้อมยิงที่ระยะเดิมนะครับโอเคทีนี้นะครับเป็นตัวแมกนัมบ้างนะยิงนะครับเรื่องของการทำงานของตัวโม่ดูนะโอเคนะครับใช้แบบ double action เลยนะครับป้า เรียบร้อยนะครับ สุดยอดนะ ก็ถือว่าการทำงานของตัวปืนนะครับเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ราบรื่นดีนะครับทั้ง LR แล้วก็ Magnum เลยนะโอเค โอเคครับสรุปนะเจ้าตัว Taurus นะครับ Tracker 992 นะครับกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่ายิงได้อย่างสนุกนะครับมากๆด้วยฟังก์ชันที่สามารถสลับโหมดนะครับทั้ง LR กับ Magnum ได้นะในตัวเดียวนะครับกลุ่มกระสุนเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้ยิงนะครับเป็นสำคัญนะถ้าถือว่ามีเวลานะครับอยู่กับตัวปืนเนี่ยมากหน่อยเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยจะต้องดีขึ้นตามลำดับนะแน่นอนนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่ต้องการนะครับปืนกระบอกนี้เนี่ยทางร้านปืนเนรมิตก็ตอนนี้นะครับกำลังนำเข้ามานะราคาก็ประหยัดนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับนะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ